หนูน้อยหมวกแดงฉบับสนุกตอนเดียวจบ นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงตัวน้อยชื่อว่า หนูน้อยหมวกแดง เธอชอบสวมหมวกคลุมสีแดงสดที่คุณยายถักให้ในวันเกิดจนทุกคนเรียกชื่อเธอตามนั้น วันหนึ่งคุณแม่ของเธอบอกว่า ลูกจ๋าคุณยายไม่สบายอยู่ที่กระท่อมกลางป่า ลูกช่วยเอาขนมกับน้ำผึ้งหวานหวานไปให้คุณยายทีนะจ๊ะและอย่าแวะคุยกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด ได้เลยค่ะคุณแม่ หนูน้อยหมวกแดงรับตะกร้าขนมแล้ววิ่งออกจากบ้านอย่างร่าเริง กลางทางในป่าหนูน้อยหมวกแดงเจอกับหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งหมาป่ายิ้มแปลกๆแล้วเดินเข้ามาทัก สวัสดีจ้าหนูน้อยจะไปไหนเอ่ย ไปหาคุณยายค่ะคุณยายไม่สบายฉันเอาขนมไปให้ค่ะ หมาป่าทำตาโต โอ้ดีจัง งั้นเจ้าลองไปเก็บดอกไม้ข้างทางให้คุณยายสิ คุณยายต้องดีใจแน่ๆ หนูน้อยหมวกแดงคิดว่าก็น่าจะดีจึงแวะเก็บดอกไม้ส่วนหมาป่าก็แอบวิ่งทางลัดไปบ้านคุณยายก่อน แล้ว เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ใครน่ะ เสียงคุณยายแผ่วเบา หนูเองค่ะหนูน้อยหมวกแดง หมาป่าแกล้งเสียงหวาน คุณยายเปิดประตู แล้วหมาป่าก็ไม่กินคุณยาย เพราะในเวอร์ชั่นนี้คุณยายไม่ได้ธรรมดา เธอคืออดีตนักมวยปล้ำหญิงแชมป์สามสมัย คุณยายใช้ผ้าพันคอเหวี่ยงหมาป่าหลุดออกจากประตู แกคิดว่าใครจะง่ายๆกันละยะกกก หมาป่ากลิ้งหลายตลบกระแทกต้นไม้ แล้วหมดสติไป หนูน้อยหมวกแดงมาถึงพอดีเห็นหมาป่านอนคว่ำอยู่ก็อุทาน ว้าย เกิดอะไรขึ้นคะคุณยาย คุณยายยิ้มแล้วตอบว่า ก็มีหมาป่าซื่อๆตัวหนึ่งพยายามจะหลอกยายแต่มันไม่รู้ว่ายายเป็นแชมป์จับล็อกสามปีซ้อน หนูน้อยหัวเราะคิก ดีแล้วค่ะคุณยายหนูเอาขนมมาให้แล้ว หนูเก็บดอกไม้มาเต็มเลย ทั้งสองนั่งทานขนมพูดคุยอย่างสนุกสนานขณะที่หมาป่าตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งหนีหายเข้าป่าไป ไม่กล้ากลับมาอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาหนูน้อยหมวกแดงก็เรียนรู้ว่าอย่าไว้ใจหมาป่า และคุณยายก็สอนเธอท่าป้องกันตัวอีกหลายกระบวน จบบริบูรณ์